พบกับเราสองคนนะคะในรายการคิดต่างมุม
คิดต่างมุม เป็นไง
อู้ดีใจจังเลยคุณเอก
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้มาทำรายการร่วมกันอีกแล้ว
ก่อนเดี๋ยวก่อน ผมขำเลยว่าวันนี้เราสองคนไม่ได้นัดหมายมาเสื้อเราสองคนเหมือนตุ๊กแกเลยพี่จุ๊บ
เป็นไง เออคือดูไปดูมาเหมือนตุ๊กแก
นั่นแหละสิ
ดีใจคุณเอกที่เจอกัน
อ่ะผมก็ดีใจเช่นกัน
หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยรับโทรศัพท์กันไม่หวัดไม่ไหว
ครับ เฮ้ย feedback ดีนะมีลูกค้าโทรมาหาผมแบบเยอะมากเลย
ใช่หลังจากดูคลิปของเรา
ใช่ ครับผมเกี่ยวกับเรื่องของโรคร้ายแรงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอาทิตย์นี้ผมมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับงั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่งั้นวันนี้เรามาคุยเรื่องหัวข้อประกันตัวใหม่เก๋ไก๋กว่าเดิม
โอ้โหคุณเอกกิ๊บเก๋อะ
คิดคำคิดคำนานว่า
กิ๊บเก๋เก๋ไก่กิ๊บกับกับกาบกาบเลยเปล่า
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผลิตภัณฑ์น่าสนใจนะ
มันยังไงคะ
ครับเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มารองรับเบี้ยประกันที่มันปรับเพิ่มตามช่วงอายุแล้วก็ต้องจ่ายเบี้ยประกันยาวนานมากเลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเมืองไทยประกันชีวิตชื่อว่า
อ๋อ
Lifetime Protection
โอ้ตัวนี้ดีมากนะคุณเอก
อ่าเล่าเล่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยซิว่าเป็นยังไง
คือจะบอกว่าโดยปกติเนี่ยเบี้ยประกันตัวโรคร้ายแรงหรือสุขภาพเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยก็เหมือนประกันรถยนต์เนาะ
ครับ ครับ ยังไงครับ
เวลาประกันรถยนต์เนี่ยถ้าซื้อประกันรถเอาไว้เกิดรถไปชนตุ้มต้ามมาเนี่ยประกันจ่ายถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ปีนี้เกิดไม่ต่อเบี้ยประกันรถยนต์
อืมแล้วเป็นไงตุ้ม
ไปชนตุ้ม จ่ายไหม
<laughs> หัวโตใจเอง
จ่ายเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ประกันชีวิตเรานะคะสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยอารมณ์เดียวกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
ปีนี้ซื้อประกันสุขภาพคุ้มครองโรคร้ายแรงไว้พอปีหน้าอ่ะปีนี้ฉันแข็งแรงดีฉันไม่เป็นอะไรตัดสัญญาเพิ่มเติมทิ้ง
อ่า ครับผม
เป็นไงคะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนอนโรงพยาบาล
ประสุเข้าเขา
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะคะเคลมไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่มีสัญญาเพิ่มเติมในนั้นนะคะ
ภาษาแทรก ครับ ครับผม ครับผม
ทีนี้เนี่ยจะบอกคุณเอ็กซ์อย่างนี้พอบอกว่าบางทีลูกค้าก็บอกว่าคุณตู่แล้วไอ้ประกันที่คุณเอ็กซ์พูดมันน่ะถูกต้องเดะเลยว่ามันมีเบี้ยประกันปรับเพิ่มขึ้นทุกปี
ครับผม
บางตัวก็ปรับเพิ่มทุกช่วงอายุห้าปี
ครับ
ทีนี้พอตัวใหม่ที่คุณเอ็กซ์ออกมาเก๋ไก๋จริงๆ
ครับ ครับผม
เพราะว่าคุ้มครองลูกค้าเนี่ยจ่ายเบี้ยประกันเพียงแค่ยี่สิบปี
ครับผม
คุ้มครองยาวตลอดชีพ
ครับผมคือจ่ายแค่ยี่สิบปีแต่ว่าในส่วนของคุ้มครองมันวิ่งยาวไปเลยถูกไหมครับที่โรคที่มีการคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของโรคร้ายแรงเนี่ยมีประมาณไหนบ้างคุณตู่
คือตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเบี้ยคงที่นะ
ครับผม
เราเริ่มอายุน้อยเบี้ยก็จะถูกกว่าคนที่อายุเยอะๆนะคะแล้วข้อดีของมันก็คือจ่ายเบี้ยเพียงแค่ยี่สิบงวด
ถูกใช่ใช่ใช่ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยไม่ต้องละแต่สัญญายังคุ้มครองคุณลูกค้าเนี่ยต่อเนื่องยาวจนถึงเก้าสิบเก้า
อืม
นะคะโดยตัวโรคร้ายแรงเนี่ยคุ้มครองถึงสิบห้าโรคร้ายแรง
โอเค
แต่ตัวที่ไฮไลท์คุณเอกรู้ไหมคือเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
เรื่องของมะเร็งระยะไม่ลุกลาม
ปกติถ้าจะจ่ายสินไหมเกี่ยวกับโรคมะเร็งต้องจ่ายระยะที่มันลุกลามและรุนแรงเท่านั้น
ใช่สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราอธิบายลูกค้าเนี่ยเราจะพูดเลยว่าไอ้ตัวโรคร้ายแรงนะถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยต้องลุกลามนะถ้าไม่ลุกลามเนี่ยคือไม่จ่ายนะคะก็ขำๆนะคุณเอ็กซ์
ครับ ครับ ถูกต้อง ไม่ขำนะถ้าเป็น
คือก็ขำนิดนึงมีลูกค้าดิฉันอยู่คนนึงโทรมาตู่ฉันตรวจพบก้อนเนื้อที่เต้านมตู่ก็เฮ้ยใจหายเนาะ
ว่า ครับ อืม
คุณลูกค้า เสร็จคุณลูกค้าบอกว่าตู่ประกันที่ซื้อไว้จ่ายไหมพี่ถ้าแพทย์วินิจฉัยว่าตรวจพบว่าเป็นมะเร็งยังไงอะจ่ายแน่นอน
ครับ ครับผม
แต่ข้อแม้ก็คือว่ามะเร็งตัวนั้นต้องอยู่ในระยะลุกลาม
ลุกลามเท่านั้น
ทีนี้คุณลูกค้าก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าเพิ่งเจาะชิ้นเอ่อตรวจไปเจอ
ครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวต้องผ่าตัดก่อนเนาะบอกว่าพี่ทำตาม
อืม
process ของหมอไปก่อนและสุดท้ายสรุปจบยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทำเคลมกัน
ครับ ครับผม เออแล้วเคสนี้เป็นไงบ้างอ่ะของลูกค้าของคุณอ่ะ
ก็ดิฉันก็โอ้โหเขารู้สึกว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขาเล่าว่าไงไหมคุณเอ็กซ์ว่าตอนอยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยได้ยินเสียงหมอคุยกัน
ครับ ว่าไงครับ ครับ ว่า
ว่ามันลาม
อ๋อเหรอ
เออหมอก็เลยเลาะต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้เนี่ยหมดเลยนะรู้เลยถามว่าแล้วพี่รู้สึกยังไงคะตอนนั้นฉันก็รู้สึกดีใจที่ประกันแกจะจ่าย
ทำไมอ่ะ
<laughs> หรือบอกว่าเจ๊ไม่ลุกลามดีกว่าไหม
อ๋อพอพอบอกว่าได้ยินว่าลุกลามลามใช่ไหม
ลามดีใจที่ว่าประกันจะจ่าย
<laughs> ลูกค้าก็เลยหลับตามยาสลบได้เลยไม่งั้นก็กังวลอยู่อืม
ประมาณนั้นแต่คือรู้สึกว่ายังไงคือแบบว่าไม่ลามดีกว่าไหมเพราะว่าไม่ลามก็คือไม่ต้องให้คีโมไม่ต้องฉายแสง
อืมจริง อืมแต่ว่าเบี้ยแต่ว่าประกันที่เขาซื้อไว้เนี่ยพอมันไม่ลามมันก็ไม่ได้จ่ายไง
ไม่จ่ายไงทีนี้พอตัว Lifetime Protection มันออกมาปั๊บเนี่ยมันดีมากเลยนะคะคือมันมีมะเร็งระยะไม่ลุกลาม
ครับ ครับผม
ที่บริษัทจ่ายตรงนี้เป็นลักษณะเป็นเงินก้อนให้ส่วนหนึ่งด้วย
แล้วสัญญายังไม่จบถูกไหม
สัญญายังไม่จบนะคะถ้าเกิดภายหลังมะเร็งตัวนี้มาลุกลามก็จะจ่ายส่วนอีกส่วนหนึ่งด้วย
ครับผม อื
ซึ่งดีมากเลยนะคะตรงนี้เนี่ยคือยังบอกว่าหลายครั้งเนี่ยลูกค้าไม่รู้นะคุณเอ็กซ์
ม ใช่โดยส่วนใหญ่ไม่รู้จริงๆ
คือซื้อเรื่องโรคร้ายแรงไปคิดว่าเฮ้ยยังไงถ้าเป็นมะเร็งก็ต้องจ่ายแน่นอน
ครับ แน่นอน
จะบอกว่าตัวใหม่เนี่ยที่ออกมาเนี่ยเหตุผลเลยเพราะมันมาอุดรูรั่วของตัวเก่าๆที่เรามีอยู่นะคะ
ครับ ใช่ใช่แล้วจริงๆจะบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของตัวมะเร็งอย่างเดียวมันก็จะมีหลายๆโรคเพราะว่าโรคร้ายแรงมันไม่ใช่มะเร็งมันก็จะมีในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจหลากหลายเลยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กลุ่มโรคแต่ตัวไฮไลท์อันหนึ่งที่ที่ไม่บอกไม่ได้คือเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจเพราะว่าปกติการรักษาโรคหัวใจเนี่ยมีสองแบบแบบแรกคือเป็นตัวบายพาสหัวใจกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นบอลลูนซึ่งโรคร้ายแรงทั่วไปที่ซื้อสัญญาเพิ่มเติมทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นการรักษาแบบบอลลูนเนี่ยก็จะยังไม่เข้าข่ายการจ่ายเป็นโรคร้ายแรงถูกปะ
ใช่
แต่สัญญาตัวนี้ของ Lifetime Protection เนี่ยก็คือว่าได้ดูแลในส่วนของการรักษาหัวใจแบบบอลลูนด้วย
บอลลูนหัวใจด้วยคุณเอ็กซ์ถ้าเกิดมีคนสงสัยเกี่ยวกับประกันตัวใหม่ตัวนี้ค่ะ
ครับ ตัว Lifetime Protection นี่ใช่ไหมครับก็ติดต่อไปที่แฟนเพจข้างล่างนะครับประกันชีวิตกับเมืองไทยประกันชีวิตครับ
ใช่ค่ะ ดีเลยค่ะคุณเอ็กซ์วันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะ
เร็วเนาะ
เร็วมากค่ะ
มากครับผม
นะคะพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะในรายการคิดต่างมุม
คิดต่างมุมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ